สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา
เดี๋ยวไปที่กัน
เอาค้อนนะครับ ทุบปูนนะครับ ว่าดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับ มา เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ มีสองอย่างนะครับ ที่จะทุบนั่นก็คือ
กระเบื้อง
กระเบื้องแล้วก็อันนี้นะครับ
ปูน
นะ เดี๋ยวผมจะทุบปูนก่อนเลยนะครับ
นะ
ว่ามันจะเป็นยังไง
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาดูกัน ขยับไปหน่อยนะ
เอ๊ะจ้า
ขยับ สามสองหนึ่ง โอ้ ดีมากเลยครับ แหลกเลยนะครับ แหลกมากเลย อีกรอบครับ
โอ้
หาย
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
มา เดี๋ยวเราจะมาลองกระเบื้องดูนะครับ
โอ้
ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะแหลกไหมครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่าเห็นไหม อ่าเป็นไง เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาไว้ตรงนี้ดีกว่า เผื่อไม่เห็น นะครับ สาม
เอาเลย
สอง
อ่า
หนึ่ง ไอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอีกนะครับ ขอโทษที่ถ่ายคลิปช้านะครับ สวัสดีครับ